ขอต้อนรับ ทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
เข้าสู่การแถลงข่าวและการจับสลากนะครับ การแข่งขันฟุตบอลยุวชน AssetWise สยามกีฬาคัพ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า
ครับ
มันมันให้แรงบันดาลใจจริงๆ ทั้งกับผู้เล่นนะครับในแง่ของการแข่งขันหรือว่าผู้เล่นในทีมของเขาเอง หวังว่าวันหนึ่งที่เตะกับเราเนี่ย เราคงเห็นเขาในธงชาติไทยหรืออะไรสักอย่างเนาะเราก็คิดกันแบบนั้นครับผมขอบคุณครับผม
ทีมชาติไทย ครับ
ไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เด็กตัวเล็กๆนะแล้วก็ที่ผมชอบอะ
ครับ
เห็นน้องเวลาเขาลงมาเล่นน่ะเขามีรอยยิ้มไง
อ่า
อ่าแสดงว่าเขาเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกสนาน
มีความสุขกับการเล่น อา
นะเล่นเล่นฟุตบอลด้วยความสุขพอทำอะไรเนี่ยแล้วมันมีความสุข
อืม
มันก็ออกมาเต็มที่มันก็จะมาเป็นผลงานที่ดี
อยากจะฝากอะไรน้องๆไหมที่อยากจะมาเดินในเส้นทางสายอาชีพนักฟุตบอลแบบนุกจักรพันธ์เนี่ย
ผมคนหนึ่งก็เคย ผ่านจุดนี้มา
ครับ
ใน ในในรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะแปดปีสิบปีหรือว่าสิบสองปีนะครับก็ผมเคยผมเนี่ยเตะบอลตั้งแต่เริ่มเข้าแข่งขันตั้งแต่หกขวบการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันไม่ไม่ยาก
อ่า
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราหนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดคือความอดทนความอดทนและระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ